สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนชั้นป .1 นะครับแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ผมครูประภาสละสอนนะครับจะเข้ามาทำหน้าที่สอนสุขศึกษาและก็พละศึกษาในปีการศึกษา 2564 ในปีนี้ นะครับที่โรงเรียนเลิศพัฒนาศึกษานะครับหวังว่าคงจะได้เปิดเทอมได้พบกับเด็กๆนะครับเร็วๆวันนี้ นะครับ นักเรียนครับสำหรับวิชาสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษาของคุณครูนะครับ นักเรียนได้รับใบงานนะฮะชื่อว่าอวัยวะภายนอกนะครับ ซึ่งใบงานที่คุณครูให้ไปนะครับ ก็ เป็นลักษณะเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ชี้ไปยัง ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ว่า ครูก็จะให้นักเรียนบอกนะครับว่าอวัยวะ ชิ้นนั้นส่วนนั้นคืออะไร นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าอวัยวะภายนอกก็สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับตรงข้ามกับอวัยวะภายในที่ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็จับต้องไม่ได้ ใช่ไหมครับอย่างเช่นเส้นผมนะครับผมมีหน้าที่ทำอะไรนะครับก็เอาไว้ปกคลุมนะครับศีรษะ ป้องกันการกระแทกให้โดนหนังศีรษะนะไม่ได้รับความ กระทบกระเทือนจากอันตรายนะครับ นักเรียนก็ทำใบงานนะชี้มาเลยครับว่าเช่น ส่วนตรงนี้คืออะไรนะฮะแขนคอขานะครับเป็นอวัยวะภายนอกทั้งหมดนะครับในสำหรับใบงาน ด้านล่างจะมีตอบคำถามอีกหนึ่งข้อนะครับเป็น คำถามถามว่า นักเรียนมีวิธีการใดบ้างนะครับที่จะดูแล รักษาอวัยวะภายนอกของตนเอง นะครับทำได้อย่างไรครับเช่น อาบน้ำใช่ไหมครับสระผม นะแปรงฟัน นะหรือจะเป็นวิธีการดูแลรักษาความสะอาดเบื้องต้น นะครับไปจับของสิ่งสกปรกมาเองก็ต้องล้างมือใช่ไหมครับ มีอะไรอีกบ้างล่ะที่นักเรียนจะสามารถดูแลรักษา อวัยวะภายนอกของตัวเองนั้นให้สะอาด เล็บยาวหรือเปล่านะครับถ้านักเรียนเล็บยาวเรียนก็ต้องตัดเล็บให้สั้นนะเพราะถ้าเล็บยาวเนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคใช่ไหมครับ มีอะไรดีครับ ดวงตานะดวงตาอันนี้สำคัญมากสำหรับเด็กๆนะครับปิดเทอมไม่ได้ไปไหนอาจจะอยู่บ้าน เล่นโทรศัพท์นานๆจ้องโทรศัพท์จ้องมือถือนานๆ นะครับอาจจะเกิดให้เกิดอาการสายตาสั้นได้เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ย เวลาเล่นโทรศัพท์นักเรียนต้องหมั่นกระพริบตาด้วยนะครับแล้วก็ไม่เล่นนานจนเกินไปสักครึ่งชั่วโมงนะก็ต้องหยุดต้องพักนะครับเพื่อสายตานั้นจะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไป นะครับ นี่ก็เป็นส่วนเนื้อหาของวิชาสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษานะครับ เรื่องอวัยวะภายนอกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า body parts นะครับ body แปลว่าร่างกาย parts แปลว่าส่วน ซึ่งรวมกันแล้วก็แปลว่าส่วนต่างๆ ภายนอกของร่างกายเรานั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับในเนื้อหาแล้วก็ใบงานที่คุณครูนั้นมอบหมายให้นะครับ ก็สามารถตกแต่งระบายสีเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้ามีปัญหาก็สามารถโทรมาปรึกษาคุณครูได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 089 889 8120 ครับ แล้วพบกันในวันเปิดเทอมครับ สวัสดีครับ